นอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน เพียง ปีนี้ปีของเรา เขาเป่าในทุกประตู ทั้งรวยและลูอยู่หูอยู่ดี
สวัสดีค่ะ
ปี
สวัสดีค่ะ
นี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
พี่หนงศรีมาแล้วมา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 
จะจับอะไรก็ดีก็เจ๊ง
สวัสดีทุกๆคนเลย
ไม่แค่แล้วฉันต้อง
เดี๋ยวพี่หนงศรีขอเวลาในการเช็คสัญญาณนะคะในการ
รวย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 
แบ่งปันสักนิดหนึ่งนะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะ เนื้อหาวันนี้เราจะ
สปาร์กันหน่อยเร็ว
คอยกันสักครู่นะ
มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอาด ให้มันสปืดสปาร์ตกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  ตืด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  ตืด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  ตืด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  สเปิร์สปาที่จาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา
ขอเวลาในการแบ่งปันสักครู่นะจ๊ะ
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสเปิร์สปาที่จาดกันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจคนนักสู้ตายปล่อยใจให้สปืด
เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันแป๊บหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้เนาะ
กันสิเรา เย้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 
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ทำง่ายมากแต่คุณจะทำหรือเปล่านี่ก็เลือกเอานะ ตามความชอบเลย อยู่ที่ droprich นี่ง่ายๆสบายๆชิวๆ ต้องถามว่าสิ่งที่คุณโพสต์อยู่นั้นคุณ โพสต์ เขาเรียกว่าโพสต์คุณต้องการอะไร
สเปิร์สปาที่จาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสเปิร์สปาที่จาดกันสิจ๊ะ มาสิ ท่านลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจ ใจเธอยังสู้ไหม ปล่อยใจให้สะปืดสปาด จืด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  จืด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  จืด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  จืด
เยอะเกินเยอะเกิน
จืดจืดจืด
เออ เฮ้ยมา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 
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
มา เข้าเนื้อหา ของเรากันดีฝ่านะจ๊ะสำหรับวันนี้นะ วันนี้ อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะชวนหรือขายก็มีตังค์เหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณจะทำ ว่าคุณจะทำอะไรแบบไหนอะไรยังไงอ่ะมา ก็บอกเลยว่าอยู่ที่ droprich เนี่ยพี่หนุ่มจะบอกว่าง่ายๆสบายๆแต่ต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยอยากจะมีรายได้อะไรแบบไหนนะ ตาม เขาเรียกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ แต่ว่าแนวทางในการทำ เราก็ต้องไปเลียนแบบจากคนที่ประสบความสำเร็จนะว่าเอ้ย เวลาเขาทำเนี่ยเขาทำลักษณะแบบไหนแนวไหนอะไรยังไงนะ อ่ะ อยู่ droprich เนี่ย มีกันอยู่แค่3ฐานะ ฐานะแรก คุณเข้ามาเนี่ยคุณก็เป็นแค่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าขาคุณเข้ามาที่เนี่ยพี่หนุ่มบอกเลยนะคะว่าคุณได้รับสิทธิพิเศษนะคะ เหมือนกับทุกๆคนเลย เหมือนกับทุกๆคนเลย เหมือนอะไรยังไง ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณลูกค้าขาคุณลูกจ๋าจ๋าที่คุณจะได้รับนะคะต้องบอกเลยว่าเมื่อคุณช็อปสินค้า ของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในระบบ droprich นะพี่หนกขอบอกง่ายๆนะคะถ้าเกิดคุณเนี่ย ช็อปสินค้าที่เป็นแพ็กเกจ VO คุณก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 50% ถึง 50% แต่ถ้าเกิด คุณ โอ้ย เผลอเขาเรียกว่าเผลอ ไปสั่งแพ็กเกจ CEO ถ้าเป็นแพ็กเกจ CEO นะพี่หนุ่มต้องบอกเลยว่าคุณต้องซื้อสะสมกันถึงต้อง ซื้อสะสมถึง10 CEO คุณถึงจะได้รับส่วนลด สูงสุดที่ 50% เพราะฉะนั้น พี่โหน่งบอกเลยนะจะว่างง่ายๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าค่ะที่อยากได้แบบว่า อยากได้ปุ๊บปั๊บเลย ไม่อยากสะสมอุ้ยฉันสะสมไปเมื่อไหร่แล้วฉันจะได้ถึง 50% ล่ะ คุณก็ช็อปสินค้าที่เป็นแพ็กเกจ BO ไป แพ็กเกจ BO ตอนนี้ก็มีเยอะหลายตัวนะลองเข้าไปดู เดี๋ยวพี่โหน่งเปิดดูในระบบก่อน เปิดเข้าไปดูในระบบนิดนึง วันนี้ก็เห็นพี่โหน่ง ช็อปไปแล้วนะคะช็อปชุดทดลองโคโค่ไปแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าโคโค่ ตัวนี้ พี่โหน่งจะกิน2 เม็ดนะ กินเช้า1เย็น1พอ แต่ถ้าเกิดคุณด่วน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 ก็แนะนำนะเช้า2เย็น2ไปเรื่องไป สินค้า อ่ะ ว้าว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  ว้าวทำไมเนี่ย <laughs> ตืดตืดตืด เดี๋ยวพี่โหน่งดูก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่โหน่งไอ้นี่ขึ้นจอให้คุณดู ขึ้นจอให้คุณดูนะ6 7 8 9 9ปกติเนี่ยพี่โหน่งเคยบอกเอาไว้ใช่ไหมว่า เคยบอกเอาไว้นะว่า ตอนนี้มันมี สินค้าพิเศษนะพิเศษมากๆที่คุณช็อปไปแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับ MacBook แล้วก็ได้รับส่วนลดสูงสุดนะคะ 50% ครั้งถัดไปคุณเข้ามาช็อปเนี่ยคุณได้รับ ส่วนลดสูงสุดถึง 50% ปกติมันมีแค่2รายการ วันนี้มีรายการเพิ่มมา1 2 3 4 5 1 2 3 4อ่ะทั้งหมดมี4รายการนะ ทั้งหมดมี4รายการแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋า ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะคะโปรนี้ต้องบอกเลยว่าโปรนี้เป็นโปร9จ่าย3ที่คุณ สามารถลุ้นรับ MacBook นะคะ แล้วก็ยังได้รับทันทีเลยที่คุณไม่ต้องรู้นั่นคือส่วนลดสูงสุดกันถึง 50% นะคะสำหรับคุณลูกค้าจ๋านะเดี๋ยวพี่หน่งขึ้นจอเปิดให้ดูอีกทีนะเดี๋ยว อธิบายก่อนในเรื่องของตำแหน่งที่คุณจะเข้ามานะ อ่ะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋า อย่างที่บอก4รายการนี้นะคะ4รายการนี้ คุณชอบหรือไม่ชอบนั้นก็แล้วแต่คุณแต่สิ่งที่คุณจะได้รับไปอย่างที่พี่โหน่งบอกนั่นก็คือส่วนลดสูงสุด 50% สำหรับคนที่สนใจอยากจะมีรายได้จากกลับกับระบบ Droprich นะ เริ่มต้นกันที่0 บาท 0 บาทเนี่ยให้คุณเข้ามาทดลองโปรโมทก่อน ยิ่งคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงพี่โหน่งแนะนำให้เริ่มกันที่0ก่อน0 0 0 0ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ เพราะบางครั้งเนี่ยพี่โหน่งรู้ว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจไปแล้ว แล้วมันทำไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จคุณก็จะรู้สึก ท้อแท้แล้วบางครั้งก็รู้สึกว่าเสียดาย บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียดายไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าเลยเพราะฉะนั้นพี่โหน่งแนะนำเริ่มต้นง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามามีรายได้กับระบบ Droprich ให้เริ่มต้นกันที่ศูนย์ก่อน เริ่มต้นกันที่ศูนย์ ทำอะไรยังไง สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นคือคุณต้องโปรโมทสินค้า คุณต้องโปรโมทสินค้าที่อยู่ในระบบ Droprich คุณจะโปรโมทตัวไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เอาที่คุณชอบเอาที่คุณสนใจนะ สินค้ามีให้คุณ คุณเลือกได้คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าคุณเริ่มที่ศูนย์แค่คุณมีออเดอร์มาคุณก็แค่คีย์เข้าระบบนอกนั้นบริษัทจัดการให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยเราไม่ต้องมานั่งคิดโปรให้มันเหนื่อยให้มันปวดหัวเราไม่ต้องมานั่งแพ็คของไม่ต้องมานั่งส่งของ สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ นั่นคือโปรโมทสินค้าและเราก็ต้องมาดูแลลูกค้าหลัง การขายด้วย ถ้าเกิดคุณเข้ามาคุณอยากจะเป็นนักขายอยากเป็นนักโปรโมทสินค้า คุณก็ต้องติดตามลูกค้าของคุณด้วยอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ อ่ะ สิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาเพื่อที่จะ มีรายได้กับ Droprich ทำแบบง่ายๆสบายๆนะ สิ่งที่คุณจะได้รับอย่างแรกเลยถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะช็อปสินค้าในระบบก็ช็อปได้เพื่อเอาสินค้าเนี่ยเอาไปทดลองกินก่อนไปดูก่อนว่าเอ้ย สินค้าตัวนี้มันดีไหมถ้ามันดีก็โปรโมทได้เลยเมื่อคุณเข้าใจในเรื่องสินค้าที่คุณกินเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาถามเนี่ยคุณก็จะตอบได้คล่อง ไม่กระตุกกระตาก เวลาลูกค้าถามอะไรมาคุณก็สบายสบายชิวๆเพราะสิ่งที่คุณขายนั้นสิ่งที่คุณโปรโมทนั้น ฉันกินเองฉันรู้สึกของฉันเองคุณสามารถถ่ายทอดให้กับเขาได้อย่างดีแน่นอนเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ชอบในสิ่งที่คุณขายนะแต่เขาชอบในสิ่งที่เป็นตัวของคุณ คนที่เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์กับพวกเราทุกคนเนี่ยกับคุณด้วยเนี่ยคือผู้ที่สนับสนุนอยากให้เราเนี่ยมีรายได้ ส่งเสริมให้เรามีรายได้จากตรงนี้ก็ต้องขอกราบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะที่ช่วยนะคะ ให้พี่โหน่งแล้วก็คนที่ทำเหมือนแบบพี่โหน่งเนี่ยได้มีรายได้กันทุกคนเนาะต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะอ่ะ มาต่อเรื่องของเรากันนะจ๊ะสำหรับคนที่เข้ามาโปรโมทนะคุณสามารถช็อปสินค้าและสินค้าที่คุณช็อปได้พี่โหน่งบอกเลยว่าเป็นสินค้าราคาปลีก ราคาปลีก เพราะฉะนั้น แค่มีออเดอร์ คุณก็แค่คีย์ออเดอร์แล้วก็โอนเงินตามจำนวนที่เป็น สินค้าราคาปลีกส่งให้กับบริษัท แค่นั้นเองส่วนที่เหลือคุณเก็บไว้นะคะส่วนที่เหลือที่ลูกค้าโอนให้คุณ คุณก็เก็บเข้าธนาคารของคุณซะ เก็บเข้ากระเป๋าของคุณซะนะง่ายๆนะคะสำหรับนักโปรโมทนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะคะตำแหน่ง partner หรือตำแหน่งนักธุรกิจนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการทำธุรกิจ Droprich หน้าที่ของพวกเรานะคะนั่นก็คือการโปรโมตตัวแพลตฟอร์ม โปรโมตตัวสินค้าด้วย หรือเรียกง่ายๆสั้นๆก็คือนั่นก็คือการขยายสาขา สิ่งที่ทำ สำหรับนักธุรกิจทำสองอย่างแค่ชวน เขาเรียกว่าชวนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาช็อป ในระบบ Droprich แล้วก็ ขยาย สาขาของตัวเองด้วยการชวนเพื่อนมาลงธุรกิจ ชวนเพื่อนมาทำธุรกิจกับชวนเพื่อน มา ช้อปปิ้ง ในระบบ Droprich อีกหน่อยก็จะเป็น แอป Droprich แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะแอปช้อปปิ้งออนไลน์อีกหน่อยนะอีกหน่อยนะต้องรอกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะอ่ะ สิ่งที่นักธุรกิจจะได้รับไปพี่หนูต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับไปนะคะนั่นคือคุณจะได้รับส่วนลดเหมือนกัน คุณได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 50% แล้วก็ยังได้ค่าตอบแทนนะคะจากการขยายสินค้าสูงสุดถึง 70% นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เข้ามาดู เดี๋ยวพี่โหน่งพาทัวร์นะคะตอนนี้มีโอ้โห คุณสามารถเอาไปโพสเอาไปโปรโมทกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับนักโปรโมทนะที่เข้ามากันแบบ0 บาทนะคะแบบไม่ต้องลงทุนเลย มาเดี๋ยวพี่โหน่งเข้าแป๊บสักแป๊บแป๊บหนึ่ง เข้าให้ดูกันแป๊บสักแป๊บแป๊บหนึ่งนะ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ ชูมาแล้วมาแล้วอ่ะ พาทัวร์พาทัวร์ พาทัวร์นะจ๊ะอ่ะ มาพี่โหน่งก็เพิ่งสังเกตเห็นมาตอนเย็นนี้เอง โปรนะคะโปร9จ่าย3นะคะสุดคุ้มเลยบอกแล้ว สุดคุ้มจริงๆอ่ะ โปรโมชั่นโปรแรกนั่นคือรุ้นแม็กนะคะรุ้นพี่แม็กของเรานะจ๊ะด้วยไฟเบอร์3กล่อง ด้วย ไฟเบอร์3กล่องกับบาร์โรเซ่อย่างที่บอกว่าบาร์โรเซ่เนี่ยมันคือคอลลาเจนผิวขาวนะ6ซองขนาดทดลอง6ซองให้คุณไป ส่วน อันที่2โปรที่2นะคะนั่นคือบาร์โรส อ่ะพูดง่ายๆนั่นคือคอลลาเจนผิวขาว3กล่องบวกกับคอลลาเจนผิวขาวอีก6ซองนะจ๊ะ ลุ้นรับแม็กนะคะพี่แม็กไป โปรที่3โปรที่3จะเป็นมาร์ค3กล่อง บวกกับคอลลาเจนผิวขาวอีก6นะคะโปรสุดท้ายโปรนี้ก็คือโปรที่พี่โหน่งโปรโมทไปเนาะโปรสุดโหด แล้วโปรสุดโหดของพี่โหน่งไปไหนอีกโปรนึงละเนี่ย เหลือโปรเดียวแล้วล่ะ โปรสุดโหดนะนี่ โปรสุดโหดโปรนี้ก็ไฟเบอร์3นะคะแถมบาร์อีก6คอลลาเจนผิวขาวอีก6เหมือนกัน ตัวนี้คือ4ตัวนี้คือคุณสามารถลุ้นรับ MacBook กันได้นะอ่ะอย่างที่บอกไปอ่ะพูดถึงเรื่องของระบบไปแล้วเนาะเราก็มาพูดถึงเรื่องสินค้ากันบ้างดีกว่า สินค้าวันนี้ก็คงเห็นพี่โหน่งโพสต์ไปแล้วนะโคโค่นะคะโคโค่ คีรับชุดทดลองมาแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่โหน่งให้ดูนะ พี่โหน่งเนี่ยคีรับชุดทดลองไปแล้วตัวโคโค่นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นนะว่า ในเซตของชุดทดลองเนี่ย ของพี่โหน่งเนี่ย จะไม่มีโคโค่ขึ้นแล้ว จะไม่มีโคโค่ขึ้น เพราะฉะนั้นทุกๆคนขาทุกๆคนจ๋า ไม่ว่าคุณจะเข้ามาในฐานะไหนก็แล้วแต่สินค้าชุดทดลองเนี่ยจะมีขึ้นให้คุณหมดทุกตัวนะ ให้คุณหมดทุกตัว คุณจะเลือกรับตัวไหนก็ได้ก็แล้วแต่ หรือคุณจะเลือกรับทั้งหมดก็ได้ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณคลิกรับไปแล้ว สินค้าตัวนั้นที่คุณคลิกรับไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ขึ้นในระบบให้คุณอีกนะคะ มันจะไม่ขึ้นระบบให้คุณอีก ส่วนตัวไหนที่คุณยังไม่ได้รับไป มันก็ยังคงอยู่ในระบบนะ เห็นไหมว่าไฟเบอร์2ซอง วีต้าดีกับยา แล้วก็คอลลาเจนผิวขาวกับเจลลี่เนี่ย พี่โหน่งเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระบบเหมือนเดิม ยกเว้นโคโค่ของพี่โหน่ง โคโค่ของพี่โหน่งหายไปแล้ว ออกไปแล้วจากระบบนี้โดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะฉะนั้นได้รับแค่ครั้งเดียวนะจ๊ะ โคโค่รับได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่มีสิทธิ์รับแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้นะคะของพี่โหน่งเนี่ยรหัสพัสดุยังไม่ขึ้นนะ ต่อจากเมื่อตอนเย็นที่พี่โหน่งโพสต์ไปนะ พี่โหน่งได้รหัสออเดอร์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้รหัสพัสดุอย่างเดียวนะ เดี๋ยว ลองดูระยะเวลาแล้วกันวันนี้วันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวค่อยดูว่าเลขพัสดุเนี่ยจะขึ้นวันไหน แต่อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทเนี่ย เขากำลังย้ายของย้ายสินค้ากันอยู่ ย้ายของย้ายสินค้ากันอยู่แต่พี่โหน่งดูแป๊บหนึ่ง เจออยู่ในไหนก็ไม่รู้เส อ่ะไม่รู้ว่าอยู่ในไหนแต่ไม่เปิดให้ดูแล้ว <laughs> ไม่เปิดให้ดูแล้วเอาไว้ให้ไปเข้าไปดูในกลุ่มเอง นะ ให้เข้าไปดูในกลุ่มเอง วันนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะจ๊ะสำหรับระบบนะคะตอนนี้เป็นระบบอยู่นะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจะมีแอป ช้อปปิ้งออนไลน์น้องใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นของบริษัท Droprich ของเรานั่นเองถ้าเกิดคุณสนใจอยากเข้ามาเป็นส่วนร่วมหนึ่งนะคะส่วนร่วมหนึ่ง อ่ะส่วนร่วมหนึ่งอะไรยังไงตอนนี้ก็คือก็มีสินค้านะคะทยอยเข้ามาเรื่อยๆและถ้าเกิดคุณสนใจเอาสินค้าของคุณเนี่ย เข้ามาอยู่ในระบบของ Droprich นะคุณลองติดต่อไปที่บริษัทนะคะติดต่อไปที่บริษัท Droprich ไปถามเขาว่าเอ้ย ว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาต้องการสินค้า เพิ่มไหม แล้วไปคุยรายละเอียดข้อตกลงอะไรกันเองนะลองดู เพราะว่าบริษัท Droprich เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า user ของระบบ Droprich เพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นผู้ช็อปเองผู้ที่ต้องการจะมีรายได้จากระบบ Droprich นะก็มีเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณอยากเอาสินค้าของคุณเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับระบบ Droprich คุณก็ลองติดต่อกับเจ้าของบริษัท Droprich ดูนะจ๊ะ ว่า สามารถเอาเข้าไปวางได้ไหมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้พี่ฮานงศรีก็ต้องฝากกันเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับน้องใหม่นะคะน้องใหม่ ร้ายแต่ไม่บริสุทธิ์จริงๆ เองมันเป็นยังไง <laughs> ลองเข้าไปดูนะจ๊ะเข้ามากันก็มีกันอยู่แค่3สถานะ อยาก จะทำแบบไหนก็เลือกเอาตัดสินใจกันเอาเองชอบช็อปก็เข้ามาช็อป อยากจะมีรายได้ก็เลือกเอาว่าอยากจะเป็นนักโปรโมทสินค้า แค่โปรโมทสินค้าอย่างเดียวขายของหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการจะขยายธุรกิจของตัวเองให้มีหลาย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 สาขา แล้วก็สอน อีกหลายๆคนให้มีผลลัพธ์เหมือนที่คุณมี สอนให้เขาเป็นสอนให้เขาได้และคุณก็จะได้รับค่าตอบแทนจากการสอนทีมงานจากการขยายสาขาของคุณนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก่อนจะร่ำลากันไปนะพี่หนง พี่ฮาหนงศรีก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆคนดูเย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศล แข็งแรงกันทุกท่านนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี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 แล้วก็โชคดีกับจักรวาลอันเหลือเฟือนี้นะจ๊ะสำหรับค่ำคืนนี้ที่ท่านหนงศรีก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาเมาส์เรื่องสินค้ากันต่อนะ